เฉายังจัดว่าน่าเล่นไหมก็
ได้อยู่ได้อยู่เอ้ยอันนี้เจอตัวอะไรวะเนี่ย
เมืองได้เจอกากัดเฮลอเบดโอเคประมาณนี้แหละลูน กรอบ W มานะจ๊ะ
นี่เดินเดินอย่างมากเข้ม
เดี๋ยวกูจะไปวอร์ดนะ วาร์ปตรงนี้แหละเพื่อประหยัดเวลาการเดินทาง จริงๆลิซาด้าเจอคาสดีลิซาด้ามันก็น่าจะชนะอยู่ไม่ใช่เหรอ
อาร์เซดีมันเคาน์เตอร์พวก AP หมดเลยอะ
ลีมันต้องมาเอาปูนี่คืนแน่นอน ว่าลีมันไม่มาเอาเว้ย
ตีมันตีอะไร
ไม่รู้เรื่องลีมันจะเอาปูเปล่าไม่มันจะเอามังกรหรือเปล่า เก้า
เออ
รอดได้ไงวะกู นี่เก้าล่างกูเอ้ยลูเซียนนิดเดียวเย็ดเด้ เอาแล้ว double ไหม
นี่
โอ้ได้ double Q ดิ Q ดิ นิดเดียวแรกเลยโอเค
นี่มึงไม่ชมกูหน่อยเหรอกูฆ่ากากัดได้นะมึง
โอ้ย ปุ๊บลูซี่เราไปโอเค โอเคเฮ้ยใครพูดโอเควะอีลามัด อีลิซาด้ามันใช้ skin ลามัด
เอ้ามันมี skill ละมัดด้วยนะ
ไม่ไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอีโมจิลามัดอะแล้วแม่งมีคำว่าโอเคด้วย อ๋อ เฮ้ยคาสดิน ไม่เป็นไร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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร
<laughs>
ตีเก้าได้ไหม
เฮ้ยกูรู้สึกเหมือนมันมีไม้จิ้มฟันอะไรก็ไม่รู้ลอยมาเมื่อกี้
เมื่อกี้เฮียรีมันทำอะไรไอเฮียรีมันเอาลิฟไปสองตัวปะวะ เอาแก๊ปไปสองตัว โอ้ยเจ็บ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 ก็ไม่ต้องไปรับ damage ขนาดนั้นก็ได้ carry ทำอะไรวะ ล็อกล็อกล็อก เฮ้ยอ่ะ
เฮ้ย แม่งเอ้ย ผิดไปนิดเดียวเอง
เย็ดเอย่างได้นะฮะ
กูโดนลูมาคาสดินมันฆ่ากู
จะคัดเลือดเต็มเลยว่ะตี มึงไม่มีเทเลด้วย
กูเพิ่งเทเลไป มัน ฆ่ามันได้นะมันไม่มีอะไรแล้ว
มันมีพุ่งหนีกูนี่ไง
นั่นน่ะ คาสดินแกเอาแกเอาเลย
แจ๋ว
เฮ้ยมอสบูอยู่บูอยู่
อ๋อเดี๋ยวกูมีสมัยกูมีสมัย เดี๋ยวจะดัก ดัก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 
มึงอะไปตีเลย
ดัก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 เดี๋ยวมันเห็น
มันอยู่ฝั่งนี้เปล่าวะ
ไม่รู้ว่ะ
มันตีกบอยู่แน่เลยมอส
เออเดี๋ยวก็มาแล้วนะ
เฮ้ยตรงกลางเขาหนัวกันอยู่นะ
ช่างแม่งมัน
มันตายแล้วนั่นน่ะ
ช่างแม่งมัน
คาสิดินมาอีก
ไอ้หลีมึงอยู่ไหนของมึงวะ มันไม่ตายก้าวดูดิ
เฮ้ยคาสิดินจะไป
โอ้ยใคร ทีมอะไรจะสวยขนาดนี้วะก้าว เมื่อกี้นี้
เออนี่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 ไอ้เหี้ยนี่แหละ อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ืม
เดี๋ยวเอามังกรให้ดีกว่า เมื่อกี้นี้จอกูมั่วมากก้าวกูไม่รู้ว่าภาพอัดได้ไหมแต่จอกูมั่วมาก ไปได้ครับก็ไปได้นะไปได้นะ ไปได้กับผี
ได้เหรอ ลีซิน ลูเซียนตายแล้ว
ได้นะ เฮ้ย ก้าวใครให้มึงเข้าไป
ก็มึงบอกว่าได้ เมื่อกี้กูกล่าวไว้ว่ามึงพุ่งเลยนะเมื่อกี้
คือถ้า ไม่คือ มันมีบางอย่างผิดพลาดเลย
<laughs> เฮ้ยตรงกลางเขาจะไฟกันแล้วมอส
เออจะไป เข้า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  โคตรสวยอะทีมกูสวยจัดเลยขอ สมัยว่าวด้วย เฮียไอ้เฮียนี่ก็แจกชิบหายเลยไอสัตว์
เอา กูนึกว่ากูกดอันติแล้วเมื่อกี้ถึงว่าแหละแม่งเลือดไม่เด้ง
เวลตาม2เวลนะเนี่ยแต่ก็ยัง
เฮ้ยลีมาลีมาลีมา
อ้าวเหรอ
มอสเออมันจะมาเตะมึงนั่นน่ะมันไล่มาแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่มันอยู่ตรงนี้
อ้าวเหรอ
เฮ้ยไปก่อนมอสไปก่อน
ตรงนี้มีวอร์ดมัน บอ
ถอย
เออ อ๋อ มึงการลีเลยก็ โอ้ยอะไรวะ
โอ้โห
ลิซาดามีอันติไหม
ทั้งลี ทั้งลีทั้งคาเซดินมอส ไอ้เหี้ยลูเซียนลูเซียนแฟดตาย
โอ้ลูเซียนทำไมทำงั้นอ่ะ เออ อ๋อ อ๋อเข้าต้องเข้าแล้วจอนี้ไฟมั่วมาก เออ ทีมต้องเข้าว่ะ ไซล่าอยู่ไหนวะ เออ ก้าวเขาไฟแล้วก้าว ก้าวเจ็บมากก้าว ไม่รู้ คาสดิน
ตาย
เอ้ย มันน่าจะเอาบาลอนได้ไหมไม่น่าได้มั้ง ต้องไฟให้ชนะแล้ว มี เอาก้าวกูมาช่วยแล้ว มือ
เออ กากัด
เอาได้นะเอาเปิด เอา
คาเซดิน
เปิด
กำลังไปกำลังไป
เอา
เฮ้ยเฮ้ยจะไปกันเหรอ
เออดิ แต่คาสดินเจ็บมากเอานี่ดิเอาเปิดดิ กากัสแบบยังเจ็บอ่ะ ควรจะเจ็บกว่านี้แล้ว ก้าวก็พอกันพอกันพอกัน โอ้เมื่อกี้ทำไมไม่เข้าอ่ะกากัสแบบมหาเจ็บเลย
เนี่ยแม่งเอ้ย ไซล่าเปิดช้าไป
ไซล่ากับลิซันดาน่าจะเร็วกว่านี้เมื่อกี้นี้ถ้าเร็วนะแบบปัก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 เลยล่ะ
เฮ้ยมันจะโดนคาเซดินฆ่านั่นน่ะ
เออดิ
อืมกูว่าแล้ว
เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย
ฆ่ามัน
ยกยก ฮะ
Surprise, motherfucker.
9 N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 
เห็นได้เหรอ
ไม่รู้ว่ะหรือมึงจะบาลอนกับกูจะไหวไหมล่ะ เลือดมึงเอาไหวไหม
กูอ่ะไม่แรง
โอ้ยเฮียเก้ามึงตาย
เออ
เกือบ
เชี่ย
บาลอนเมื่อกี้เกือบ
แต่กูอ่ะตายเฮีย
เอาเลยจริงๆอ่ะทีมเราควรเข้าเอาเลยเนี่ย เอา มันจริงๆต้องเข้านะแล้วเปิดสักตัวหนึ่งเนี่ยก้าวมีเทเลปะ
มีแต่กูอ้อมมาหลังแล้ว
เนี่ยทีมเราต้องทำงี้แค่นี้เอง แค่นี้เองแค่นี้เอง ทีมเราต้องทำแค่นี้แหละแค่จับอะกากัสมีแต่เลือดไม่มีเกาะ
เออ
Never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain
เออแค่นั้นแหละ โอเคจบสักทีโอ้โห ไฟมั่วมากเลยว่ะรู้สึกว่าไฟมั่วมากเลย กูมองไม่เห็นตัวแชมเปี้ยนกูเลยฮะ
มันไม่ยากเลยนะเมื่อกี้กากัสมันเดิมแหลมหลายทีแล้วนะ
ใช่กากัสมันเดินแหลม
ทั้งกากัสทั้งนอติลูสแหละ
แค่ขอแค่ไซล่ากับลิซันดาคือตัวเดียวเลยมันมีแต่เลือดมันไม่มีเกาะกูอะตีแป๊บเดียว